สนับสนุนโดย เอ็กโก้ กรุ๊ป พลังงานเพื่อชีวิต
กลับมาแล้วค่ะสำหรับอาจารย์ธีรยุทธบุญมีที่หายไปช่วงหนึ่งตลอดช่วงรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์อาจารย์ธีรยุทธก็ไม่ได้มาวิพากษ์วิจารณ์ วันนี้อาจารย์ธีรยุทธก็ออกมา รายงานในสิ่งในมุมมองที่มีการไปค้นคว้าวิจัยอะไรต่างๆในแนวทางของอาจารย์ธีรยุทธ หลักๆที่อาจารย์ธีรยุทธพูดเนี่ยก็เป็นเรื่องภาพรวมการเมืองไทยในสถานการณ์ที่ยังมีความขัดแย้งแล้วก็จุดสำคัญก็คือพูดถึงความสัมพันธ์ของคุณทักษิณกับกลุ่มรากหญ้าที่อาจารย์ธีรยุทธบอกว่า คุณทักษิณเนี่ย ก็ใช้กลุ่มรากหญ้าเนี่ยแหละเหมือนกับเป็นลูกค้าในการมาซื้อสินค้าของคุณทักษิณค่ะทีนี้ในส่วนที่คุณสุภลักษณ์ฟังจากที่อาจารย์ธีรยุทธพูดออกมาเนี่ยคิดว่าเขาต้องการจะสื่ออะไรยังไงคะ
ประเด็นคุณทักษิณก็เป็นส่วนหนึ่งนะแต่ว่าอาจารย์ธีรยุทธก็เป็นคนที่คุณทักษิณเคยเรียกว่าเป็นขาประจำวิพากษ์วิจารณ์มาตลอดสำหรับผมก็ไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรนะที่อาจารย์ธีรยุทธจะวิจารณ์
ค่ะ
อดีตนายกทักษิณแต่ว่าประเด็นที่ผม ฟังและในฐานะเป็นประชาชนคนไทยซึ่ง รอแล้วก็กระหายใคร่รู้ว่าปัญญาชนบ้านเราจะเสนอทางออกให้สังคมยังไงผมคิดว่าผมจับ สิ่งที่อาจารย์ธีรยุทธเสนอได้ 2-3 ประเด็นนะครับประเด็นแรกอาจารย์ธีรยุทธบอกว่า มันมีปัญหาระหว่างความขัดแย้งของชนชั้นสูงกับชนชั้นล่างในประเทศของเราจริงๆนะครับ
ค่ะ ชนชั้นล่างก็คือรากหญ้านั่นแหละที่เรียกกัน
ก็อาจจะ ภาษาทั่วไปก็เรียกรากหญ้านะครับกับพวกชนชั้นนำอาจจะอยู่ในศูนย์กลางอำนาจนะครับอันที่สองก็คือว่า
ค่ะ
สังคมของเราเป็นสังคมที่รวมศูนย์มากเกินไป
อืม
มีความเหลื่อมล้ำค่อนข้างจะมากนะที่อาจารย์ธีรยุทธนำเสนอและอีกประเด็นที่3ซึ่งก็น่าสนใจนะ ก็คือว่าประวัติศาสตร์ของเราเนี่ยให้ความสำคัญกับราชานิยมมากก็คือคนธรรมดาเนี่ยไม่ค่อยได้รับการกล่าวขวัญถึงจนกระทั่งเหมือนกับไม่มีส่วนร่วมในการสร้างชาติเลยซึ่งอันนี้เป็นข้อวิจารณ์ที่
ค่ะ
ค่อนข้างจะตรงไปตรงมานะครับเป็นข้อวิจารณ์ซึ่งอันนี้เป็น
อืม
2-3 อย่างที่ผมมองเห็นว่าแต่ว่า ก็อีกนั่นแหละข้อ ความเห็นเหล่านี้หรือว่าแนวการวิเคราะห์สังคมแบบนี้ผมคิดว่าคนไทยทั่วไปก็เข้าใจนะครับเรา
ก็มองเห็นอยู่ว่าอย่างเรื่องกลุ่มรากหญ้าที่บอกว่าที่ผ่านมาไม่ค่อยมีบทบาททางการเมืองต่อประชาธิปไตยโดยภาพรวมแต่ระยะหลังเนี่ยเขามามีบทบาทผ่านการเลือกตั้งผ่านที่บอกว่ามีประชานิยมมีอะไรเขามามีบทบาทมากขึ้น
ใช่แต่อันนั้นเป็นประเด็นที่อาจารย์ธีรยุทธอาจจะคล้ายๆผมถ้าจับสำนวนก็คือว่าลังเลมากเลยที่จะ ให้น้ำหนักอย่างใดอย่างหนึ่งเช่นพูดว่าแน่นอนการเมืองของชาวรากหญ้าเป็นสิ่งจำเป็นแต่โชคร้ายเหลือเกินที่การเมืองรากหญ้านั้นสร้างโดยคุณทักษิณซึ่งอาจารย์ธีรยุทธไม่ชอบ
อืม อ่า
อันนั้นก็เป็นปัญหาของสังคมใช่ไหมครับที่อาจารย์ธีรยุทธมองเห็น
ค่ะ
ทีนี้มองเห็นแบบนั้นก็ดีแล้วผมคิดว่าในสายตาของคนที่อยากจะฟังต่อไปว่า เฮ้ยถ้าเราสังคมเราเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยเรามีทางออกแบบไหนใช่ไหมเพราะว่าสังคมแบบนี้คือสังคมที่เรากำลังอยู่ในสภาพที่ขัดแย้งกันนะครับก็ระหว่างส่วนนึงกับกลุ่มหนึ่งกับอีกกลุ่มหนึ่งหลายๆกลุ่มละอย่างว่าไปแล้ว
อืม ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ สำหรับอาจารย์ธีรยุทธออกมาผมคิดว่านานแล้วไม่ได้ออกมาก็น่าจะคิดอะไรมากกว่านี้นะครับ ว่า ข้อเสนอที่เป็นรูปธรรมที่จะพาสังคมเราไปสู่สิ่งที่มันดีกว่านี้เนี่ยเราจะทำอย่างไรกันนะครับแต่ข้อเสนอของอาจารย์ธีรยุทธก็คือว่า
อืม ค่ะ
มันเป็นข้อเสนอที่ในสายตาผมมันเป็นกำปั้นทุบดินนะครับบอกว่าเราจะต้องปรับความคิดปรับกระบวนทัศน์ในภาษาราชการในภาษาวิชาการเรียกว่าปรับกระบวนทัศน์กันเสียใหม่เปลี่ยนความคิดของคนซึ่ง
อืม ค่ะ
หรือแม้กระทั่งเรียกร้องว่านักปัญญาชนคนสำคัญชนชั้นสูงเช่นคุณสุเมธหรือว่าคุณอนันต์ปัญญารชุนอดีตนายกซึ่งก็เป็น
ท่านประเวศ
ท่านหมอประเวศอันนี้นะว่าควรจะเป็นคนคิดผมว่าอ้าวแล้วอาจารย์ธีรยุทธก็ไม่ใช่ปัญญาชนชั้นสูงเหมือนกันเลยทำไมไม่คิดเนี่ยผมคิดว่าข้อเสนอที่คนอยากจะรับฟัง มันอาจจะต้องเป็นรูปธรรมขนาดที่นิติราษฎร์เสนอเลยก็ได้ว่าอย่างนั้นใช่ไหมนะครับแทนที่จะพูดแบบกำปั้นทุบดินว่าเราคงจะต้องเปลี่ยนความคิดอะไรอย่างนั้นก็คือ
ค่ะ
ก็พูดได้แต่ว่ามันก็ เรามีนักวิจารณ์แบบนี้เยอะแล้วนะจริงๆแล้วผมคิดว่าเราอยากได้ข้อเสนอที่มันปฏิบัติได้ด้วยครับ
ค่ะ